เต้นแล้วแล้วไปเต้นใส่เพลงก่อน
กล้วย
กล้วยอีหยังลูก
เงินนี่
เจ๊ เต้นแล้วเต้นใส่เพลง
แตงโม
มีอะไรมั่ง
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เขียว
มีอย่างเนี้ย
เหลือง
เอาไปเต้นก่อนเร็วๆเออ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  เอาเขาไปอย่างละสัว ออกมา เร็ว
ออกมา โอ้ยยันยันยัน
ยังยังมีแม่เป่า
โอ้ยบ่ออกมาบ่ออกมา ไปออกมาข้างนอกอย่าเข้ามาในห้อง
อ่ะเต้นเต้น หนาจอยง้อยเหงาอีกแล้ว ไปแล้วไปใส่ละบัวไปแล้ว ไปแล้วมันไปใส่บัดนี้เครียดให้ไผบัว เครียดให้มูติสัวไปหาอีแม่ดวนไป เยอะเป็นเต้างับเหรอ เยอะไปแล้วเมียละสัวเมียละสัว
เขาแน่